ละครสั้นเรื่อง เพราะเธอจึงทำให้ฉันไม่ได้อยู่กับลูก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่คนหนึ่งที่มีที่เธออยู่ลำพังกับลูกชายแค่สองคน อยู่ในบ้านกลางเมือง เธอนั้นรักลูกคนนี้มากๆ ไปไหนก็จะไปกับลูก คนส่วนใหญ่ที่พบเห็นเธอก็จะเห็นเธออยู่กับลูกเสมอ ไม่ว่าจะไปสวนสาธารณะ หรือร้านสะดวกซื้อ เธอก็จะไปกับลูกเสมอ แต่มีวันหนึ่งเธอไปร้านสะดวกซื้อและซื้ออาหารตามปกติ ระหว่างที่เธอข้ามทางม้าลายอยู่นั้น ได้มีรถคันหนึ่งขับมาด้วยความไว และชนเธออย่างจัง จนเธอได้เสียชีวิตลง ส่วนลูกของเธอได้ถูกคนอื่นรับเลี้ยงไปแล้ว เธอจึงคอยติดตามดูลูกอยู่เสมอ ว่าลูกเป็นยังไงบ้าง และเธอก็เห็นว่าผู้หญิงที่รับเลี้ยงลูกนั้นนิสัยดีมาก เธอจึงปล่อยวางได้ และเธอก็ได้ไปพบกับคนที่ขับรถมาชนเธอ เธอจึงหลอกหลอนคนที่ขับรถมาชนเธอ จนเขานั้นกลัวจนเป็นโรคประสาท และเธอก็ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี